ลูกค้านั่นเป็นคนยานขิมแต่ว่าอยากมีหูปลูกสาวติดไว้ในตัวนี่แหละความหากที่เมย์มีให้กับลูกสบายดียินดีต้อนรับค้าสู้านแพนดาเททูเดอร์มื้อนี้ลูกค้าก็จะมาซักหูเหมือนเป็นหูปลูกสาวก่อน,นื้อมืดเฮาก็มาดับลายก็เขียนเขียนไปเต็มเ็มไประหว่างที่ดับลายเฮาก็มาใส่ย,ยาซาปะไว้ลูกค้าเป็นคนยานขิมและยานเจ็บเมื่อใส่ย,ยาซาปะไว้3ามสวัทีเฮาก็มาเส็จร่างออกให้มันสะอาดหลังจากนั้นเขาก็จะมาวางตำแหน่งที่ลูกค้ามากเมื่อลูกค้าโอเค กับตำแหน่งนี้ห้าก็มาลงมือสักเมื่อเวลาผ่านไปสองชั่โมงไปลายก็สำเร็จไปทเทียบห้อยหูภาพเหมือนจะใช้เวลาสักโดนหน่อยหนึ่งเพราะว่าได้เก็บรายละเอียดเพื่อให้ภาพนั่นออกมาให้ใกล้เคียงหลายที่สุดลูกค้าวา่าลายแรกขอเป็นหูปลูกสาวไว้ก่อน ลูกค้านั่นเป็นคนยานขิมแต่ว่าอยากมีหูปลูกสาวติดไว้ในตูนี่แหละความหากที่เมมีให้กับลูกขอบใจลูกค้าต่างเมืองที่มาใส่บริการกับสร้างพรงานน้อยงานใหญ่หรือว่าเป็นงานภาพเหมือนสร้างพรหับซักมดเตอร์